สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องพีระมิดในหน่วย พื้นที่ผิวและปริมาตรค่ะ สำหรับ เรื่องนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดได้ หาพื้นที่ผิวของพีระมิดจากโจทย์ที่กำหนดให้ได้ และสามารถนำความรู้เกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดไปใช้ในชีวิตจริงได้ วันนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักพีระมิด รูปคี่ของพีระมิดกันก่อนค่ะ เรียนคิดว่าพีระมิดมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ มีใครพอเดาได้ว่าพีระมิดมีลักษณะเป็นอย่างไร
รูปทรงสามเหลี่ยม
รูปทรงสามเหลี่ยมอ่ะมีใครอีก
รูปทรงสี่เหลี่ยม
รูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นยังไงพีระมิด
ฐานเป็นสี่เหลี่ยม
ฐานเป็นสี่เหลี่ยม
แต่ มิติ มิติเป็นสามเหลี่ยม
มิติเป็นสามเหลี่ยม หัวยอดมันแหลมหรือมันเป็นยังไง
แหลมค่ะ
แหลม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช่ไหมสิ่งที่นักเรียนพูดค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของพีระมิดค่ะ พีระมิดจะมี ด้านบนมันจะแหลมๆแบบนี้ คิดว่าอยู่ที่ประเทศอะไร
อินเดีย
อียิปต์ อียิปต์ อินเดีย คิดว่าอยู่ที่ประเทศอะไร
อียิปต์
อียิปต์ อ่ะ เป็นพีระมิดแบบนี้แล้วเข้าไว้ใส่อะไรรู้ไหม
เอาไว้ใส่
เอาไว้ใส่ศพโอ้ความรู้ดี อ่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพีระมิดนะคะ บ้านนี้ แต่เอาสี่สามเหลี่ยมตรงนี้นะ เป็นลักษณะของพีระมิดจะเป็นลักษณะแบบนี้ พีระมิดค่ะ พีระมิดคือรูปทรงเรขาคณิตสามมิติ ที่มีฐานเป็นรูปอะไรก็ได้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ สามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม หรือเป็นรูปเอ็นเหลี่ยมก็คือหลายหลายเหลี่ยมได้หมดเลย แต่ว่ายอดมันต้องเป็นยอดแหลมนะคะ ทำให้ด้านข้างของมัน ด้านข้างของมันเป็นรูปอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม ใช่ค่ะ ด้านข้างของมันเป็นสามเหลี่ยมเท่านั้น อันนี้จะเป็นลักษณะของพีระมิดค่ะ ส่วนประกอบของพีระมิดค่ะ อ่า จุดบนเรียกว่าจุดยอด ตรงนี้ค่ะ อ่า เส้นตรงที่ลากตั้งฉากกับฐาน เราเรียกว่าส่วนสูง ด้านล่างเป็นฐาน และ ตัดกลางเรียกว่าสูงเอียง และสันค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวอย่างของพีระมิด พีระมิดมีหลาย หลายอย่างเรียกตามลักษณะของฐาน อย่างเช่นอันนี้พีระมิดฐานสามเหลี่ยมเพราะฐานของมันเป็นรูป
สาม
สามเหลี่ยม อันนี้พีระมิดฐาน
สี่
สี่เหลี่ยม นี่คือพีระมิดฐานหกเหลี่ยมค่ะ เรียกชื่อพีระมิดตามฐานของพีระมิดนะคะอ่ะ นักเรียนคิดว่าถ้าเราคลี่รูปพีระมิดออกมาจะมีลักษณะเป็นอย่างไร มันจะเป็นยังไง
แหลม
เหมือน เหมือนอะไรคะ เหมือนอะไรคะ
เหมือนที่เหมือนเหมือนที่แบบว่าแกะเปลือกขนมนั่น
เหมือนที่แกะเปลือกขนม อ่ะ เหมือนที่แกะเปลือกขนม เหมือนลูกปลา เคยเห็นปลาดาวไหม อ่า มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับปลาดาวหรือเปล่า เดี๋ยวครูให้ดูค่ะ ถ้าเกิดครูคลี่ออกมา มันจะเป็นยังไง มันไม่ยอมคลี่ให้ครูอ่ะ อ่า มันจะเป็น แบบนี้ เห็นไหมคะ ด้านข้างของมันเป็นรูปอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม ใช้เท่ากันทุกด้านไหมนี่
เท่ากัน
เท่ากัน แล้วฐานของมันเป็นรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้เป็นการคลี่ของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ตัวกลับไปที่เดิม อืม ลองพีระมิดฐานอื่นดู อันนี้เป็น พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ก็จะคลี่ออกมาเป็นแบบนี้ รูปคลี่ของพีระมิด อ่ะ เรื่องต่อไปค่ะ การหาพื้นที่ผิวของพีระมิด เมื่อเราจะหาพื้นที่ผิวของพีระมิด เราก็ต้องหาส่วนประกอบของ ครูกลับไปที่อันเดิม เราก็ต้องหาพื้นที่ฐานออกมา ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนก็ต้องหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมออกมา แล้วหาพื้นที่ผิวข้าง ก็คือรูปสามเหลี่ยม พื้นที่ผิวทั้งหมดของพีระมิดก็คือเอาพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้างนั่นเอง ยกตัวอย่างข้อนี้ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรว่าอย่างไรคะ
ด้านคูณด้าน
ด้านคูณด้านถูกต้อง
Record ครับ
ค่ะ พื้นที่ผิวของพีระมิดนะคะ จะหาได้จากพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้าง ซึ่งพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม นักเรียนจำได้ไหมว่าสูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมว่าอย่างไร
สูง เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง
เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม แต่ทีนี้ เรามีสูตรลัดให้ พื้นที่ผิวข้าง เราจะไม่หาไปทีละรูปค่ะ เราจะหาโดยใช้สูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียง เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียงนะคะ ดูวิธีการ ยกตัวอย่างเช่น พีระมิด รูปหนึ่ง มีฐานยาวด้านละหกเมตร สูงเอียง ห้าเมตร จงหาพื้นที่ผิวทั้งหมดค่ะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนี่
สี่
ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
จัตุรัส
พื้นที่ฐานสูตรการหาพื้นที่ฐานว่าอย่างไร
ด้านคูณด้าน
ด้านคูณด้าน ด้านคูณด้านก็คือเอาอะไรคูณกันคะ
หกคูณหก
หกคูณหกได้เท่าไหร่
สามสิบหก
สามสิบหก ตารางเมตร บวกพื้นที่ผิวข้าง สูตรพื้นที่ผิวข้างคือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียง ถ้าด้านทุกด้านยาว หก เมตรค่ะ ความยาวรอบฐานจะเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ใช่ มันก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบสี่คูณห้า ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ หกสิบ ตารางเมตร พื้นที่ผิวทั้งหมด เอาพื้นที่ผิวข้าง บวกพื้นที่ฐานก็คือ สามสิบหก บวก หกสิบ ได้ เก้าสิบหก ตารางเมตร มีใครสงสัยไหม
ไม่มี
ไม่มีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูให้ทำแบบฝึกหัดค่ะ เดี๋ยวแบบฝึกหัดนะคะ ครูให้ทำจับคู่กันทำนะคะ ทำแบบฝึกหัด แล้วเดี๋ยวให้ออกมาแชร์คำตอบกันว่าคำตอบของนักเรียนเหมือนกันหรือเปล่า หรือต่างกันอย่างไร นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนออกมา present คำตอบของตัวเองหน้าชั้นเรียนนะคะ อ่ะ จะมี ผู้ไหนอยากออกมาแชร์คำตอบให้เพื่อนดูบ้างคะ เชิญค่ะ ข้อแรกค่ะ ฐานของพีระมิดรูปนี้คือรูปใดคะนักเรียน
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้ามันมีทั้งหมดกี่หน้าคะ
สี่หน้า
สี่หน้ากี่สันคะ
สี่สัน
สี่สัน หน้าของพีระมิดเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด
สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
คิดว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ คิดว่าหน้าทุกหน้าของพีระมิดเท่ากันทุกประการหรือไม่
ไม่เท่า
ไม่เท่าค่ะ ไม่เท่าอย่างไรคะ
หน้าสองข้างจะเท่ากัน หน้าที่อยู่ติดกันจะไม่เท่ากัน
อ๋อ โอเค เลื่อนข้อสองขึ้นมาให้ครูดูค่ะ รูปที่ที่นักเรียนเห็นรูปแรกเป็นรูปที่ของพีระมิดอะไร
พีระมิดฐานสามเหลี่ยม
รูปที่สองค่ะ
พีระมิดสี่เหลี่ยมผืนผ้า
รูปที่สามค่ะ
พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า
และรูปที่สี่ค่ะ
พีระมิดฐานห้าเหลี่ยม
คนอื่นๆได้คำตอบเหมือนเพื่อนไหมคะ
เหมือนค่ะ
เหมือนนะคะ โอเคค่ะ เก่งมาก ตบมือให้เพื่อนค่ะ ค่ะ ครูสรุปนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องพีระมิด ส่วนประกอบของพีระมิดประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ จุดบนเราเรียกว่า
จุดยอด
จุดนี้เรียกว่า
ส่วนสูง
ค่ะ ด้านล่างสุดเรียกว่า
ฐาน
ถ้าเกิดเป็นตรง
สูง
ตรงนี้เรียกว่า
สูงเหลี่ยม
แล้วนี่ค่ะ สันนะคะ รูปมันอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ว่าถ้านักเรียนเห็นรูปตรงนี้ก็จะเป็นสันนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของพีระมิดนะคะ อ่ะ ฐานของพีระมิดเป็นรูปอะไรได้บ้างคะนักเรียน
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเป็นอะไรอีก
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเป็นอะไรอีก
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมนะคะ เป็นได้หลายรูปนะคะ ด้านข้างของพีระมิดเป็นรูปอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมค่ะ และสุดท้ายค่ะ การอ่าน ชื่อของพีระมิดอ่าน ชื่อตามอะไรคะ
ตามฐาน
ตามฐานค่ะ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็พีระมิดฐานสามเหลี่ยม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ถ้าเป็นหกเหลี่ยมก็พีระมิดฐานหกเหลี่ยมนะคะอ่ะวันนี้เราสรุปเรื่องของพีระมิดเพียงเท่านี้ค่ะ หัวหน้าบอก
ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ